กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว zenless Zone Zero ครับ ตอนนี้เกมก็ใกล้จะเปิดมากๆแล้วนะครับผม และเมื่อวานก็มีการฉายวิดีโอเปิดตัวเกมด้วยนะครับ โดยภายในเนื้อหาของวิดีโอนะครับ จะได้เห็นตัวละครมากหน้าหลายตาที่ไม่เคยเห็นในช่วง Close Beta ด้วย แต่ว่าผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับทุกๆคนที่ได้ดูวิดีโอ PV ไปก็คือการแจกกาชาของเขานั่นเองนะครับผม ต้องบอกว่า HoYoverse เนี่ยจัดหนักจัดเต็ม เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาแจกอะไรบ้างครับ นี่ตามที่เขาได้โม้ไว้เลยว่าโอ้โหเราจะแจกคูปองในการสุ่มกาชาตัวละครนะครับ 100 ครั้งนะ แล้วก็สุ่มบูปองนะครับ ก็คือเอาไว้สุ่มตัวกระต่ายแบงบูที่เป็นผู้ช่วยของเราเนี่ยอีก 80 ใบนะ ผมก็ต้องบอกว่าถ้าสุ่ม 100 ครั้งเนี่ยก็จะได้การันตีแน่นอนแหละ 1 ตัวละครนะครับ แล้วก็บูปอง 80 ใบก็จะได้การันตีอีก 1 ตัวแน่ๆครับผม แต่ว่าจะได้ตัวอะไรก็แล้วแต่ดวงนะ แล้ววันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการได้มาซึ่งตั๋วสุ่ม 100 ใบกับบูปองอีก 80 ใบครับ ตัวเกมเนี่ยได้มีการลงรูปสรุปกิจกรรมเอาไว้ให้แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ไม่พลาดตั๋วคูปองทั้งหมดที่เขาจะแจกนะครับอ่ะจากหน้านี้ครับเขาเนี่ยได้มีการสรุปมาให้แล้วครับว่าเขาจะแจกตั๋วอะไรบ้าง โดยการแจกจะแบ่งเป็น 5 ไอเทมหลักๆนะครับ เริ่มแรกเลยก็คือ Polychrome ทางด้านซ้ายมือที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ให้มา 1,600 Polychrome ซึ่งตรงนี้มันก็คือเหมือนเศษกาชาของเกมเก่าๆที่เป็นพวก gem พวกเพชรอะไรพวกนี้แหละนะครับสำหรับเกมเนี้ยก็ใช้คำว่า Polychrome ในการเรียกเนาะก็จะให้มา 1,600 เศษครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเอาไปแปลงเป็นตั๋วกาชาได้ 10 ใบนั่นเองนะครับผมก็สุ่ม 1 ครั้งเนี่ยใช้ 160 อยู่แล้วสำหรับ HoYoverse นะครับต่อมาครับเป็นม้วนฟิล์ม 2 อันจะเห็นว่าอันนึงมีสีกับอีกอันนึงไม่มีสีนะครับผมอันที่เป็นม้วนฟิล์มมีสีนั้นจะแจก 20 อันนะครับ อันนี้เอาไว้เปิดตู้ limited ครับ ส่วนม้วนฟิล์มที่เป็นขาวดำนะครับ จะแจก 70 อัน และจะเปิดได้เฉพาะตู้ถาวรเท่านั้นนะครับผมตรงนี้ก็แจกมารวมกัน 90 แล้วก็รวมกับ Polychrome เมื่อกี้อีก 1,600 ก็รวมเป็น 100 สุ่มพอดี เอาล่ะต่อมาเป็นตัวที่มีรูปกระต่ายสีทองๆนั้นก็คือบูปองนะ เอาไว้สุ่มกระต่ายแบงบูนั่นเองนะครับ ว่าเราจะได้ตัวอะไรมาเป็นผู้ช่วยของเรานะ และสุดท้ายครับผม Agent โคลินครับ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับตั๋วอะไรเลย แต่ว่าตัวโคลินน่ะแจกมาจากกิจกรรม Pre-Register นั่นเองอ่ะโอเคครับ นี่ก็คือของแจกทั้งหมดนะ ที่เขาจะแจกในวันเกมเปิด แต่ว่าก่อนที่เกมจะเปิดครับผมเราต้องทำอะไรบ้างครับ เพื่อให้ได้ของแจกครบทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน เอาละครับ สิ่งแรกเลยครับที่ทุกคนจะต้องทำและพลาดไม่ได้เลยก่อนที่เกมจะเปิดก็คือ ลงทะเบียนล่วงหน้าครับผมทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description แล้วนะครับ สามารถกดไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลย ตอนนี้ยอดลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยตามที่เขาโม้ไว้ก็คือทะลุ 40 ล้านคนไปแล้ว โอ้โหแล้วมันจะเยอะขนาดนี้ แน่นอนว่าเราจะได้ของรางวัลครบทั้งหมดที่เขาวางเอาไว้ข้างล่างเลยนะ ก็จะได้เป็น Master Tape รวมกันทั้งหมด 20 อันนะครับ แล้วก็ได้บูปอง 5 อันและนี่ครับ แจกน้อง Agent โคลินระดับ rank A นะครับผมสายกายภาพ DPS มาให้ฟรีๆ1ตัวเลยตั้งแต่เกมเปิด ขอแค่ไปลงทะเบียนล่วงหน้าเท่านั้นอย่าลืมนะครับผม step ต่อมาครับเป็นน้ำใจจาก Cunning Hairs ครับนะแก๊งของนิโคนั่นเอง เข้าเกมมาปุ๊บนะครับไม่มีอะไรยากครับแค่เข้าไปเล่นนะก็แจกไปเลยครับผมม้วนฟิล์มขาวดำอีก 10 อันนะครับก็เอาไปสุ่มตู้ถาวรได้นะอันนี้ ต่อมาอีก 3 กิจกรรมนะครับผมก็จะขอเรียกว่ากิจกรรม Daily Login ละกัน ขอเริ่มที่อันแรกก่อนเลยนะพาสปอร์ตท่องเมืองใหม่ครับเป็นการล็อกอินตั้งแต่เกมเปิดแหละ 4 กรกฎาคมยาวไปจนถึง 13 สิงหาคมเลยครับแต่ว่าผมรู้ว่าทุกคนรีบนะ 7 วันก็ครบแล้วนะครับผมต่อมาเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งครับของขวัญจาก Six Street นะครับผมถามว่าทำไมต้อง Six Street นะก็คือถนนที่เราอยู่เนี่ยร้านวิดีโอของเราเนี่ยตั้งอยู่บนถนนหมายเลข 6 ครับผมเราจะได้อะไรบ้างก็ล็อกอินเหมือนกันครับแต่ว่าอันนี้เริ่มวันที่ 11 กรกฎาคมนะครับจะไม่ได้ตั้งแต่เกมเปิดนะแล้วก็ยาวไปถึง 13 สิงหาคมเช่นกันก็จะได้ม้วนฟิล์มสีเหมือนกัน 10 อันนะครับ เอาล่ะต่อมาครับสุดท้ายครับผมอืดงืดตกลงมาจากฟ้านะครับถามว่าทำไมต้องอืดงืดนะอืดงืดเนี่ยมันเป็นเสียงร้องของแบงบูครับผมแต่ถ้าได้เข้าไปเล่นก็จะร้องอืดงืดอืดงืดอืดงืดอะไรแบบนี้นะกิจกรรมนี้ครับแจกตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 13 สิงหาคมนะอันนี้อาจจะนานนิดนึงก็คือวันที่ 24 เนี่ยจะเป็นวันที่ตู้ limited เปลี่ยนเป็นน้องตำรวจแล้วนะครับจากน้องหลามเป็นน้องตำรวจนะก็จะได้คูปองอืดงืดอีก 10 ใบนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้และสุดท้ายครับอันนี้แจกเยอะจริงๆเป็นกิจกรรมระยะยาวนะครับก็คือบันไดสู่มือโปรนะก็ง่ายๆครับผมเก็บเลเวล Interknot นะครับให้ถึงเลเวลที่กำหนด Interknot คืออะไรมันก็คือเลเวลโลกนั่นแหละครับเกมนี้เรียกว่า Interknot นะก็จะมี 5 15 20 25 30 ครับถามว่าจากที่ผมเล่น CBT มาใช้เวลานานไหมก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเล่นแบบจริงๆจังๆนะก็ไม่เกิน 7 วันก็ 30 แล้วครับผมแล้วตรงนี้ครับจะเป็นจุดที่แจกเยอะมากๆครับนอกจากนี้ครับผมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับอันนี้เป็นกิจกรรมระยะยาวเนาะแต่ว่าสำหรับ Day 1 เลยครับตั้งแต่เกมเปิดเนี่ยเวลา 10 โมง UTC บวก8บ้านเราก็ 9 โมงเนาะเขาจะมีโค้ดแจกฟรีให้ด้วยนะครับ CCC ฟรี 100 วิธีการเติมโค้ดก็มีบอกอยู่แล้วทางด้านขวามือก็เข้าไปที่เมนูกดไปที่เพิ่มเติมนะครับแล้วกดรหัสแลกรับแล้วก็กรอกรหัสแลกรับนะครับเราก็จะได้ 300 โพลีโครมแล้วก็ได้เดนนี่คือเงินในเกมนะครับแล้วก็เป็นบันทึกนักสำรวจอันนี้เอาไว้อัพตัวละครและสุดท้ายก็คือ W Engine Energy Module อันนี้เอาไว้อัพอาวุธประจำตัวนะครับก็ฝากเอาไว้ครับสำหรับ Zenless Zone Zero นะและเดี๋ยวเจอกันตอนเกมเปิดวันที่ 4 ครับผมถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ